หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่189เป็นที่รักมากไปก็ลำบาก ไปจือเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามเจ้ารู้ได้อย่างไรว่านี่เป็นธุรกิจของคุณชายหลิง กู้เยี่ยชี้ไปที่อาหารบนโต๊ะและพูดว่าหมูสามชั้นราดน้ำแดงนี่เป็นจานที่ข้ากับป้าเหยียนใช้เวลานานมากกว่าจะทำออกมาสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานกุ้งอบน้ำมัน และปลาต้มน้ำอย่าบอกนะว่าพ่อครัวของภัตตาคารชิ่งเฟิ่งมีจิตเชื่อมโยงกับข้าถึงได้ทำอาหารออกมาเหมือนกับข้าแม้แต่รสชาติถึงเพียงนี้ เจ้าหมิงหลินได้ยินดังนั้นก็จ้องไปที่หลิงเจเวียเฉินและเอ่ยอย่างจงใจโยนระเบิดว่าอาหารเหล่านี้ภัตตาคารชิ่งเฟิ่งเพิ่งจะทำคิดค้นออกมาใหม่เมื่อราวๆ2 เดือนที่ผ่านมาช่วงเวลานั้นคุณชายกู้กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่เรือนตระกูลกู้พอดีท่านมีอะไรจะอธิบายหรือไม่ หลิงเจวียเฉินเหลือบมองเขานิ่งก่อนจะหยิบกระดาษ 2-3 แผ่นที่มีตัวหนังสือเขียนอยู่ออกมาจากอกเสื้อแล้ววางลงตรงหน้ากู้เยี่ยพูดอย่างอ่อนโยน เจ้าเคยบอกข้าว่าอยากจะให้อาหารที่เจ้าทุ่มเทคิดค้นออกมาสามารถทำเงินได้แต่เจ้าไม่มีทุนมาเปิดร้านอาหารมิใช่หรือข้าก็เลยช่วยทำความฝันของเจ้าให้กลายเป็นจริง กู้เยี่ยหยิบกระดาษขึ้นมาดูหลังจากที่อ่านเนื้อหาในนั้นดวงตาโตของนางก็โค้งจนกลายเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวรอยยิ้มที่มุมปากของนางกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆไปจือเอ็นตัวไปดูและร้องอุทานด้วยตกใจทันทีเงินปันผล20ส่วนของภัตตาคารชิ่งเฟิงมากมายถึงเพียงนี้ทุกเมืองในใต้หล้าต่างก็มีสาขาของภัตตาคารชิ่งเฟิง ผู้ใดก็ทราบดีว่าธุรกิจการค้าของภัตตาคารชิ่งเฟิงนั้นเฟื่องฟูมากถึงเพียงไหนบอกว่าเงินทองไหลมาเทมาราวกับภูเขาเงินก็ยังไม่ถือว่ากล่าวเกินไป ถ้าได้เงินปันผล20ส่วนนี้เจ้าจะสร้างโรงกลั่นสุรากับโรงงานผลิตยาไปอีกทำไมกันมิสู้นอนอยู่บ้านนับเงินนออย่างเดียวก็นับไม่หวาดไม่ไหวแล้ว กู้เย่ได้ยินดังนั้นก็มือไม้อ่อนนางก็แค่ทำอาหารตามสูตรเมื่อชาติที่แล้วที่นางรู้สึกว่ามันถูกปากที่บอกว่าอยากเปิดร้านอาหารนางก็พูดไปอย่างนั้นเองระยะเวลาสั้นๆแบบนี้ นางย่อมไม่มีเวลาและไม่มีกำลังมากพอที่จะไปทำอยู่แล้วคิดไม่ถึงเลยว่าพี่เฉินจะแอบทำความปรารถนาที่ต้องการจะเปลี่ยนอาหารเป็นเงินของนางให้เป็นจริง แต่เงินปันผล20ส่วนมันมากเกินไปหรือเปล่า หลิงเจวียเฉินราวกับมองออกว่านางกำลังคิดอะไรอยู่เขาดันกระดาษสัญญาไปตรงหน้านางมองนางอย่างอ่อนโยนแล้วพูดว่าช่วง2 เดือนที่ผ่านมาหลังจากขายอาหารเหล่านี้ที่เจ้าคิดค้นขึ้นมา รายได้ของภัตตาคารชิ่งเฟิ่งเฟิ่งก่งเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าแบ่งเงินปันผลให้เจ้าแค่20ส่วนยังเหมือนข้าเอาไปรียบเจ้าเลยรับไว้เถิดมันเป็นสิ่งที่เจ้าควรได้รับ ปากของกู้เย่ขยับอ้าค้างอยู่ชั่วรู่ก่อนจะกระซิบเบาๆว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะรับมันไว้จริงๆเลยนะต่อไปข้าจะคิดสูตรอาหารใหม่ๆให้อร่อยกว่าเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมจะไม่ทำให้พี่เฉินขาดทุนเด็ดขาด เงินที่แต่ก่อนหามาได้ไม่เพียงพอต่อการลงทุนกับโรงงานผลิตยาท่านปู่ก็ช่วยเหลือด้วยการมอบเงินบำนาญให้แก่นางเป็นจำนวนมากตอนนี้โรงกลั่นสุรายังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ในอนาคตยังต้องใช้เงินอีกมากมายอย่างแน่นอนแม้ว่ากู้เย่จะรู้สึกเกรงใจเล็กน้อยแต่สุดท้ายนางก็เก็บใบสัญญาไว้ เจ้าช่วยชีวิตข้าเอาไว้ระหว่างเรายังมีอะไรต้องมาพูดเรื่องขาดทุนไม่ขาดทุนกันอีกเล่าหลิงเจวียเฉินที่ติดตามนางมาโดยตลอดรู้ดีว่าสถานะทางการเงินในปัจจุบันของนางค่อนข้างขัดสน ถ้าจะนับถึงการลงทุนต่างๆที่นางต้องการจะทำสาวน้อยคนนี้เป็นคนหัวรั้นหัวแข็งปฏิเสธเงินจากเขาท่าเดียวหลังจากงานเลี้ยงสิ้นสุดลงเขามอบเงินปันผลของ2 เดือนแรกแก่นางเป็นก้อนแรกเพื่อเอาไว้ใช้ยามเร่งด่วน กู้เย่ลอบมองใบหน้าหล่อเหลาไร้ที่ติของพี่เฉินและรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนางใช้ตะเกียบของตัวเองคีบอกุ้งอบน้ำมันใส่ชามของเขาลองชิมกุ้งนี้ดูไม่รู้ว่าพ่อครัวของภัตตาคารชิ่งเฟิ่งกับป้าเหยียนใครจะมีฝีมือดีกว่ากัน หลิงเจวียเฉินใช้มือเรียวแข็งแรงแกะเปลือกกุ้งออกอย่างบรรจงหนุ่มหล่อขนาดแค่แกะเปลือกกุ้งยังแผ่ออร่าความงามสง่าออกมาได้ถึงขนาดนี้กู้เย่เท้าคางแล้วเอ่ยปากชมว่าจู้หนุ่มหล่อเหลานั่งแกะกุ้งช่างมองเพลินตาจริงๆ ขณะที่นางกำลังเหม่อมองอย่างหลงไหลก็มีกุ้งที่แกะเปลือกเสร็จแล้วยื่นมาต่อหน้านางปรากฏว่าพี่เฉินแกะเปลือกกุ้งให้นาง กู้เย่ส่งกุ้งเข้าปากด้วยในที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มกุ้งที่แกะเปลือกโดยคนหล่อย่อมต้องอร่อยเป็นพิเศษอยู่แล้ว ชิมแล้วเป็นอย่างไรสรุปฝีมือของพ่อครัวที่ชิงเฟิงกับฝีมือของป้าเหยียนผู้ใดดีกว่ากันหลิงเจวียเฉินหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาค่อยๆเช็ดมือท่าทางของเขาดูสง่างาม ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นชนชั้นสูงอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเทียบกับองค์ชายอย่างกงหลีซังแล้วพี่เฉินยังจะดูมีอาราของเชื้อราชวงศ์มากกว่าเสียอีก กู้เย่เดาว่าบางทีฐานะที่แท้จริงของเขาอาจเป็นมากกว่าเจ้าของเรือนอินเจินและภัตตาคารชิ่งเฟิง กู้เย่เม้มริมฝีปากนางมัวแต่ชื่นชมความหล่อเหลาของคนตรงหน้าจนกินไม่รู้รสเสียอย่างนั้นหลิงเจวียเฉินก้มศีรษะลงและหัวเราะเบาๆจากนั้นจึงหยิบกุ้งอีกตัวขึ้นมาและแกะเปลือกอย่างบรรจง ดวงตาที่เจิดจ้าราวกับดวงดาวและนุ่มนวลราวกับสายน้ำลดต่ำลงแพขนตายาวทำให้เกิดเงายิ่งทำให้สันจมูกโด่งสวยของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น ริมฝีปากที่หยักงามได้รูปสวยของเขามุ้ยเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังเชิญชวน น้องเยี่ยเอ๋อกุ้งตัวนี้พี่ให้เจ้าจวินฉีเฉิงที่เพิ่งเลื่อนขั้นเป็นพี่ชายและมีความเป็นพี่ชายล้นหลามหลังจากตั้งใจแกะเปลือกกุ้งอยู่นานสองนานในที่สุดเขาก็แกะเปลือกกุ้งสำเร็จตัวหนึ่ง เขารีบส่งให้น้องสาวด้วยความภูมิใจเพียงแต่ว่ากุ้งที่เขาปอกเปลือกนั้นมันเละเทะไปหมดด้านบนยังมีเปลือกกุ้งติดอยู่เล็กน้อยมองแล้วทำเอาไม่อยากอาหารเลยทีเดียว กู้หมิงรู้ว่าน้องสาวของเขาเลือกกินแค่ไหนกุ้งตัวนี้ไม่มีทางได้เข้าไปในปากของนางอย่างแน่นอนเขาคีบกุ้งที่ไม่สวยตัวนั้นลงในชามของตัวเองแล้วแทนที่ด้วยกุ้งที่เขาแกะแล้ว น้องสาวของเขาชอบกินกุ้งแต่นางขี้เกียจแกะเปลือกของมันปกติในเวลานี้เขาจะต้องเป็นผู้รับหน้าที่แกะเปลือกกุ้งให้นางแท้ๆแต่ตอนนี้คือมีคนสองคนคิดจะมาแย่งหน้าที่ของเขา โดยเฉพาะไอ้คนแซ่จวินตัวเองไม่มีน้องสาวก็เลยคิดจะมาแย่งน้องสาวของคนอื่นอย่างนั้นน่าหรือคิดดีแล้วใช่ไหมจวินฉีเฉิงจ้องไปที่กู้หมิงด้วยความโมโหนันมันเป็นกุ้งที่เขาแกะด้วยความยากลำบากเลยนะ ไอ้เด็กเวรนี่กลับเอาไปกินหน้าตาเฉยพี่ชายประสาอะไรแย่งกุ้งน้องสาวกินช่างหน้าไม่อายเหลือเกิน น้องเยี่ยเอ๋อไม่เป็นไรพี่จะปอกให้เจ้าอีกตัวจวินฉีเฉิงเองก็เห็นว่ากุ้งที่ตัวเองแกะนั้น แกะได้ไม่ดีเท่าของสองคนนั้นจริงๆเขาพยายามต่ออย่างไม่ลดละเขาจะต้องแกะมันออกมาให้เต็มชิ้นและสวยงามให้ได้ เจ้าหมิงหลินมองไปที่ชายหนุ่มสามคนซึ่งกำลังแย่งกันแกะกุ้งให้เด็กหญิงตัวเล็กๆมือของเขาขยับยุกยิกอยู่นานอ แต่สุดท้ายก็หยุดลงอย่างพยายามห้ามใจเขาอิจฉาคนพวกนั้นเพราะเขาไม่มีแม้แต่สิทธิ์ที่จะไปดูแลสาวน้อย เจียงจงเทียนเองก็เข้ามาร่วมสนุกและยัดกุ้งที่เขาแกะลงในชามของอาจารย์ของเขาแม้ว่ากู้เย่ชอบกินกุ้ง แต่นางก็ไม่สามารถกินแค่เนื้อกุ้งอย่างเดียวได้และนางต้องเก็บท้องไว้เพื่อลองอาหารจานอื่นด้วย เหล่าผู้อาวุโสยิ้มแย้มและมองดูการเคลื่อนไหวของเด็กๆเมื่อเด็กสาวที่มองดูภูเขากุ้งในชามด้วยสายตาตกตะลึงกำลังเอามือบังชามเอาไว้พร้อมเอ่ยท้วงอย่างอารมณ์เสียหนุ่มๆก็พากันเอาตะเกียบคีบอาหารจานอื่นที่นางชอบกินเพิ่มเติมให้แทนกู้เยี่ยในเวลานี้ไม่ได้สงบนิ่งเหมือนเวลาที่นางปรุงยา หรือฉลาดหลักแหลมเหมือนเวลาคุยธุรกิจการค้านางกลายเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ได้รับความชื่นชอบและความเอาใจใส่ภาพที่นางกระฟัดกระเฟียดอย่างเอาแต่ใจช่างเป็นภาพที่น่าสนุก ประมุขตระกูลไปมองดูบุตรชายของเขาบุตรชายคนโตยิ้มอย่างอบอุ่นมองเด็กหญิงตัวน้อยด้วยความชื่นชมให้ความรู้สึกอ่อนโยนราวกับสายน้ำไหลส่วนบุตรชายคนที่สองดูเหมือนจะไม่พอใจใครบางคน คีบอาหารอย่างกระแทกกระทั้นและเหลือบมองไปทางสาวน้อยตระกูลกู้เป็นครั้งคราว เขาเกิดในตระกูลของแพทย์โอสถย่อมรู้ดีถึงความสำคัญของแพทย์โอสถอยู่แล้วตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีในวงการแพทย์โอสถไม่เคยมีแพทย์โอสถใหญ่ที่เป็นเพศหญิงมาก่อน แต่ว่าเคยมีแพทย์โอสถหญิงอาวุโสคนหนึ่งย้อนกลับไปในสมัยนั้นเพื่อที่จะได้รับความโปรดปรานจากแพทย์โอสถหญิงงอเหล่าตระกูลพ่อค้าโอสถทั้งหลาย ต่างคัดเลือกคนในตระกูลที่มีอายุเหมาะสมและมีความโดดเด่นเพื่อตามเสนอตัวให้แพทย์โอสถหญิงผู้นี้ ในท้ายที่สุดแพทย์โอสถหญิงผู้นี้ก็ถูกตาต้องใจกับคุณชายแห่งไปเฉาถังทำให้ไปเฉาถังที่เป็นร้านขายยาอันดับรองกลายเป็นร้านขายยาชั้นนำแพทย์โอสถหญิงท่านนั้นก็คือท่านย่าของเจ้าหมิงหลิน